เราจะพบกันใหม่ในภายภาคหน้า และจะไม่พรากจากกันอีก ข้อความตอนหนึ่งในจดหมายที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งจักรวรรดิรัสเซีย ทรงเขียนถึงจักรพรรดินีและลูกๆ วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันครบรอบ 105 ปี การสังหารหมู่อันโหดเหี้ยม ของครอบครัวพระเจ้าซาร์โดยกลุ่มปฏิวัติบอลเชวิก ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์โรมานอฟที่ปกครองรัสเซียมายาวนานกว่า 300 ปี กลางดึกของคืนวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 1918 ณ อิปาเตียฟเฮาส์ สถานที่คุมขังแห่งสุดท้ายของครอบครัวพระเจ้าซาร์ที่ตั้งอยู่ในเมืองเอคาเตรินเบิร์ก ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองหลวงในขณะนั้นกว่า 2,200 กิโลเมตร สมาชิกครอบครัวทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วย พระเจ้าซาร์ ซารีนา หรือจักรพรรดินี อเล็กซานดรา ฟีโอโดรอฟนา และลูกๆทั้ง 5 ได้แก่ แกรนด์ดัชเชส โอลกา ทาเทียนา มาเรีย อนาสตาเซีย และซาเรวิช หรือมกุฎราชกุมารอเล็กซี ทั้งหมดถูกปลุกขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่าจะต้องย้ายที่อยู่อีกครั้ง ทุกคนแต่งตัวกันอย่างรวดเร็ว โดยบรรดาแกรนด์ดัชเชสได้ซ่อนเครื่องเพชรและเครื่องประดับมีค่าไว้ภายใต้เสื้อผ้า ด้วยความหวังที่ว่าเมื่อถูกปล่อยตัวและถูกเนรเทศออกนอกประเทศแล้วนั้น จะได้ใช้สิ่งของเหล่านี้ในการดำรงชีวิต ทั้งหมดถูกสั่งให้ลงไปรวมตัวกันที่ห้องใต้ดินเพื่อรอรถมารับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับมีกลุ่มทหารพร้อมปืนเข้ามาในห้อง หัวหน้ากลุ่มทหารได้อ่านรายชื่อสมาชิกครอบครัวจักรพรรดิพร้อมคำสั่งประหารชีวิต และเริ่มเปิดฉากยิง พระเจ้าซาร์เป็นพระองค์แรกที่ถูกยิง โดยถูกยิงเข้าที่หน้าอกและสิ้นพระชนม์ทันที ต่อมาเป็นจักรพรรดินีที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะ และแกรนด์ดัชเชสมาเรียที่พยายามหลบหนี ถูกยิงเข้าที่ต้นขา บรรดาแกรนด์ดัชเชสรอดชีวิตจากการถูกยิงรอบแรก คาดว่าเป็นเพราะเครื่องเพชรที่อยู่ด้านในช่วยป้องกันกระสุน จึงมีการกระหน่ำยิงรอบสอง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีผู้ใดรอดชีวิต นอกจากครอบครัวพระเจ้าซาร์แล้ว ผู้รับใช้ใกล้ชิดอีก 4 คนก็ถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมด ไม่มีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์โหดร้ายป่าเถื่อนในครั้งนั้น โครงกระดูกทั้งหมดถูกค้นพบในเวลาต่อมา และมีการตรวจ DNA เพื่อยืนยัน สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดได้กลับมาอยู่ร่วมกันที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอนด์พอลในกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และทั้งหมดได้รับการสถาปนาเป็นเซนต์หรือนักบุญในศาสนาคริสต์นิกายรัสเซียนออร์โธดอกซ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ